แล้ววันนี้ค่ะ ครูเปิดโอกาส ใครก็ตามไม่มีทุนเข้ามาค่ะทุกคนมาลองขาย พรีออเดอร์ จริงๆมันหมดเขตไปแล้วนะ ไอแบบ พรีออเดอร์ เนี่ยหมดเขตไปแล้วนะไม่มีละไม่มีนานละ ด้วยความที่ครูอะค่ะคิดแล้วคิดอีกคิดไปคิดมาครูไปเห็นน้องอาร์ตเอ่ยไปเห็นอ่าน้องกุ้งเอ่ยไปเห็นใครอีกหลายๆคนที่มาจากไม่มีทุนเลยมาจากไม่มีทุนเลย แต่มาจากลองขายมาจากทดลองขายแล้วตอนนี้เขาปังมาก เพราะฉะนั้นครูเห็นตรงนี้ ครูเลยอยากเปิดโอกาสค่ะให้กับทุกคนที่ฟังครูในวันนี้แล้วอยากได้รับโอกาสครูคือตัวโอกาสเท่านั้นแต่ครูไม่ไม่สามารถบังคับใครได้เลยแค่อยากเป็นแค่ตัวโอกาสใครที่อยากมีโอกาสจับเงินล้านเราจะไม่ขายฝันใครให้ต้องหอบเงินมาเปิดกับเราเป็นก้อนโตๆไม่ค่ะเปิดโอกาสค่ะให้กับคนไม่มีทุนนะคะก้าวเข้ามาค่ะลองติดต่อทีมงานเราคนไหนก็ได้ไม่ต้องติดต่อครูนะคะติดต่อทีมงานเราคนไหนก็ได้แล้วถามว่ารับทีมงานแบบไม่ใช้ทุนไหมอยากลองขายดูขายได้แบ่งกำไรให้นะคะไม่ได้เยอะนะคะแต่อยากให้คุณลองขายให้เป็นหลังจากที่คุณมีทุนคุณค่อยเริ่มลงทุนหลังจากที่คุณมั่นใจคุณค่อยเปิดบิลโอเคไหม ครูเปิดโอกาสให้ทุกคนเลยนะคะ คนป่วยอย่างครูทำได้แล้วทำไมคุณจะทำไม่ได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ได้ป่วยแต่ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีเงินหรือคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่เรียนน้อยจบแค่ป สี่จบแค่ป หก คุณอาจจะมาสร้างเงินล้านกับครูก็ได้ถูกต้องไหมคะจากคนที่ไม่มีทุนเลยครูเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาจากการไม่มีทุนเลยจริงๆนะคะ เป็นรากหญ้าเลยทุกวันนี้เขาจับเงินล้านไม่รู้กี่ล้านแล้วค่ะในแบรนด์นะคะเยอะมากทุกคนไปถามหาได้เลยว่าสิ่งที่ครูพูดจริงไหมนะคะเพราะครูไม่ขายฝันใครอยู่แล้วเอาความจริงมาพูดเพราะครูอยากให้ทุกคนจับต้องได้จริง นะคะจับต้องได้จริงไปกับครูได้จริง อันนี้ฝากไว้นะคะอยากให้ทุกคนลองค่ะลองก้าวเข้ามาแล้วสำหรับใครที่มีทุนเริ่มต้นสร้างกำไรนะคะมีทุนอยู่เริ่มต้นจากเล็กๆค่ะเริ่มต้นจากยังไม่ต้องเปิดบิลแต่ไปดูว่าอันไหนที่อ่ะสิบชิ้นแล้วมันพอเห็นกำไรลองขายดู อย่าเพิ่งเชื่อนะคะคุณจะเริ่มทำการตลาดผ่านช่องทางหลายๆอย่างผ่านสื่อผ่านทุกอย่างที่ครูผ่านได้นะคะเพื่อให้ทุกคนได้ขายง่ายมากขึ้นมีหลายช่องทางมากขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่มีทุนลงทุนใครไม่มีทุนลงแรงโอเคไหมคะแล้วเราจะจับมือกันไปเข้ามาซ้อมมือกันค่ะเข้ามาซ้อมกับครูนะคะเข้ามาไปด้วยกันเข้ามาเป็นพลังหนุนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูไปแล้วใครอยากลองสินค้าใครอยากใช้สินค้าใครอยากรู้ว่าสินค้านพเก้ามันดีจริงไหมมันอะไรจริงไหมลองทักถามทีมงานนพเก้าได้ทุกคนนะคะ แล้วลองมาดูกันว่าสินค้าที่ใช้แล้วตอบโจทย์มันจะขายได้จริงไหมสินค้าที่ใช้แล้วมีคนใช้ซ้ำซื้อซ้ำกินซ้ำมันจะไม่เกิดกำไรหลักล้านได้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นลองก้าวเข้ามาค่ะลองทำดูนะคะครูขาย volume เพราะครูผลิตล็อตใหญ่แต่คุณน่ะขายตาม rate มีเงินก็ลองเริ่มจากสตาร์ทดูนะคะแล้วอย่าตั้งเป้าน้อยว่าลองดูสามเดือนอย่าลองค่ะสามเดือนเสียเวลาลองมันเป็นปีทำมันเป็นปี แล้วมาดูผลลัพธ์ นะคะว่าเราจะไปต่อกับโลกออนไลน์ได้ไหมเราจะทำได้ไหมนะคะ